แผลคุณเป็นไงบ้าง
เลือดหยุดไหลแล้วล่ะ เสียใจละสิ ที่ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
พูดอะไรของคุณ
ก็นายเกลียดฉันขนาดนี้ ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันตายไปเลยล่ะ
ผมเคยเห็นคนตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ผมไม่อยากเห็นใครต้องมาตายต่อหน้าต่อตาอีก
ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะ ว่าความสูญเสีย มันเจ็บปวดมากแค่ไหน
คุณสูญเสียอะไรเหรอครับ
พ่อแม่ฉันเสียไปตั้งแต่เด็กอะ
แล้วคุณปลานนท์น่ะ
เป็นพ่อบุญธรรมฉันอะ แล้วนายล่ะ
เราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า
พี่ พี่แน่ใจเหรอว่าพวกมันอะมาทางเนี้ย
แล้วมึงรู้เหรอ ว่าพวกมันอยู่ไหนฮะ
เออ
ยินเสียงอะไรบางอย่างปะ เฮ้ย เสียงน้ำเว้ย พวกมันต้องอยู่ที่นั่นแน่นอน ไป
เสียงอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเสียงปืนเนี่ย
มึงเป็นบ้าอะไร มึงกลัวพวกมันไม่ได้ยินยังไงวะฮะ
ใช่พวกมันหรือเปล่าอ่ะ
รีบไปจากที่นี่กันดีกว่า
ไปทางไหนอ่ะ
ระวัง ผมช่วยคุณไหวไหม
ไม่เป็นไรอ่ะฉันเดินได้
นี่คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรอ่ะไปกันต่อเถอะปะ
นี่ คุณตัวร้อนจีเลย ขึ้นหลังผม
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นมา เงียบๆเดี๋ยวคุณ
Bugaboo Inter